สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้เรากลับมาพบเกี่ยวกับเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับโรคภัยนะครับของกล้วยนะครับของกล้วย ใน ฤดูกาลที่มันมีอากาศเปลี่ยนแปลง กลางวันร้อนจัดนะครับ กลางวันร้อนจัด ตอนเย็นฝนตกนะครับ หรือว่าฝนตก กลางวันแล้วอากาศกลางคืนค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อันหลังนะครับ แต่อันแรกเนี่ยมีผลแน่นอนนะครับ สิ่งที่ ชาวสวนกล้วยนะครับ หรือว่าเกษตรรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะต้องพึงระวังเอาไว้อะมีสองมีสองเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของ การห่อผลกล้วยนะครับ การห่อผลกล้วยนะครับ การห่อผลกล้วยเนี่ย ถ้าเราห่อผลกล้วยแล้วนะครับ หนึ่งคือภาชไอไอตัวของภาชนะในการห่อเนี่ยมันเป็นแบบใสนะครับ มันเป็นแบบใสนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้มันลดทอนแสงแดดที่มันเข้ามาไม่ได้ อันนี้สองก็คือเรื่องของ เอ่อเวลาฝนตกเข้ามาแล้วนะครับ ภาชนะที่เราห่อหุ้มเนี่ย มัน ฝนเนี่ยมันโดนมาขังข้างในนะครับ พอฝนตกกลางคืนมาเสร็จกลางวันเนี่ยเราไม่ได้เอานะครับ เราไม่ได้เขย่าเอาน้ำออกนะครับ น้ำก็จะขังอยู่ข้างในนะครับ พอกลางวันแดดร้อนมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำอยู่ไม่เยอะ หรือว่าละอองน้ำหรือว่าฝอยน้ำไม่เยอะเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นการต้มกล้วยนะครับ มันก็เหมือนเป็นการต้มกล้วย เพราะแสงแดดเนี่ยแดดร้อนมากฤดูกาลแบบนี้นะครับ ช่วงนี้แดดร้อนมากนะครับทำให้ผลกล้วยนะครับ มันที่เราห่อไว้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้มันสังเกตนะครับ มันก็จะเป็นรอยไหม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปดูคลิปกันตั้งแต่คลิปตอนต้นที่ผมถ่ายให้ดูครับ ผลกล้วยถ้าเราห่อไปแล้วนะครับ ไม่ได้สังเกตมันนะครับ พอมาดูสังเกตอีกทีหนึ่งผ่านไปสักสองอาทิตย์นะครับ มาดูอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะ เป็นนะครับ เรียกว่าเน่าจากปลายออกมาแห้งลงมาแล้วก็ไม่น่ารับประทานนะครับ ไม่ไม่สวยนะครับ แล้วก็ผ่านไปทั้งหวีไปเลยนะครับ ก็จะเหลือไม่เยอะนะครับ ก็จะเหลือไม่เยอะหวีหนึ่งเนี่ย ถ้าด้านไหนที่มันโดนแดดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเช้า หรือว่าฝั่งบ่ายก็แล้วแต่ มันจะทำให้ไอ้กล้วยของเราเนี่ยเสียหาย อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองที่ต้องพึงระมัดระวังไว้เลยนะครับ ก็คือถ้าสวนไหนนะครับที่ไม่ได้รดน้ำเป็นประจำนะครับ ไม่ได้รดน้ำเป็นประจำแต่ว่าในตัวสวนเนี่ย เนื่องจากว่ารากของกล้วยอะครับ ต้นกล้วยเนี่ยถ้าสวนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ทำเป็นร่องสวนเนี่ยมันก็จะ มีช่วงของอากาศแห้งแล้งนะครับ มีช่วงอากาศแห้งแล้งก็คือ เราไม่ได้รดน้ำสองสามวันเรามารดทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้แดดมันร้อน แดดมันร้อนจัดมากนะครับ แล้วสิ่งที่มันส่งผลกระทบไงรู้ไหมครับ ก็คือเรื่องของ ปกติกล้วยอะครับมันจะหารากกล้วยเนี่ยมันจะหากินนะครับ ออกจากโคนต้นเนี่ยออกมาประมาณสัก เมตรหรือสองเมตรนะครับ เมตรหรือสองเมตร เพราะว่าเนื่องจากว่ามันก็จะถ้าเราสังเกตก็คือจากใบกล้วยลงมาเนี่ยครับ จากใบกล้วยลงมาเนี่ยมาถึงพื้นเนี่ยรากเนี่ยเขาจะวิ่งออกมาถึงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าอันไหนที่มันเป็นดินดินแบบแข็งมากนะครับ มันก็จะชอนชัยออกมาไม่ได้ แล้วยิ่งโดนแสงแดดเผาออกมา มันก็เหมือนกับรากกล้วยอ่ะมันเน่ามันไหม้นะครับไหม้แล้วก็ทำให้มันส่งผลให้ทำให้ต้นเนี่ยมันตาย เนื่องจากว่ามันเหมือนกับขาดน้ำนะครับ แล้วมันโดนความร้อนมากๆ มันโดนแสงอาทิตย์มากๆนะครับ สิ่งแรกนะครับ อันนี้คือปัญหาที่สองนะครับทำให้อาจจะต้นที่เราต้นกล้วยที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ปัญหาที่สองนะครับที่เรา กล้วยมันหากินออกมาไม่ได้แล้ว แดดเนี่ยมันเผานะครับ แดดมันเผาไอ้ตัวรากกล้วยรากรากฝอยกล้วยที่มาหากินอาหารเนี่ย ออกไปนะครับ ประเด็นและประเด็นเอาเอาปัญหาที่เราจะแก้ประเด็นแรกก่อนนะครับ เรื่องของการห่อเรื่องของการห่อเนี่ย เราควรจะใช้ลักษณะของการห่อแบบ ทีแรกนะครับ ผมเข้าใจว่า ไอ้ตัวลักษณะการห่อเนี่ยควรจะห่อ หาภาชนะนะครับ หาภาชนะอันไหนที่มันค่อนข้างทึบแสงหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่า เกษตรกรที่ยังสามารถที่จะลงทุนได้นะครับ ยังสามารถลงทุนได้เนี่ยก็หาภาชนะที่มันเป็นทึบแสงหน่อยนะครับ อันนั้นก็คือเปลี่ยนภาชนะนะครับ อันที่ใสๆหน้านี้ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนไป อันนี้ประเด็นที่สองที่จะต้องแก้ไขได้ก็คือเรื่องของ ยังไม่ห่อนะครับ ยังไม่ห่อนะครับ ยังไม่ห่อ ในช่วงแรกๆเนี่ยให้ผลมัน โตไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วดูจังหวะโอกาสนะครับแล้วว่าช่วงนี้มันควรจะห่อได้แล้วนะคือคืออาจจะ ปกติเราห่อประมาณ ตอนที่ตัดปีไปเลยนะครับตอนที่ตัดปีไปเลยเนี่ยซึ่งมันจะใช้เวลาสักประมาณสัก สิบห้าวันหลังจากที่มันออกปีมาแล้วสิบห้าวันหรือว่าประมาณ ครึ่งเดือนขึ้นมานะครับเราสังเกตผลว่าถ้าสมมติว่าเป็นกล้วยเล็บมือนางเนี่ยผลมันงอนขึ้นแล้วปีมันแทบจะสุดแล้วแล้วก็มันมีหวีหางเต่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเยอะมากแล้วเนี่ยเราก็เราก็ตัดปีแล้วก็ห่อเลย นั้นอาจจะเว้นจังหวะไปสัก หลังจากที่ตัดปีไปแล้วอีกสักสัปดาห์หนึ่งแล้วค่อยแล้วค่อยห่อก็ได้นะครับแล้วค่อยห่อก็ได้ให้มันปรับสภาพก่อนนะครับให้มันผลมันปรับสภาพไปก่อน ประเด็นที่สามสิ่งที่ควรนั้นคือถ้าเราจะใช้คือไม่ไม่อยากลงทุนเปลี่ยนภาชนะให้มันทึบแสงเราต้องไปลงทุนอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเปลี่ยนผมก็ใช้ลักษณะของการสังเกตนะครับมันสังเกตอยู่เป็นประจำ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยมีน้ำขังเราก็เขย่าเขย่าน้ำออกไป อันที่สองก็คือถ้าสมมุติว่ามันมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยแดดมันร้อนแน่มันทับไม่ไหวแน่ก็อาจจะหาภาชนะทึบแสงอะไรมามาปิดอีกอีกอันหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับสามวิธีสามวิธีการแก้ไขนะครับ อันต่อไปข้อที่สองก็คือสำหรับการที่ รากมันโดนทำลายรากมันเผานะครับรากมันโดนเผาจากแสงแดดนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเราช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะ ไม่นะครับไม่ถอนไม่ถอนหญ้าวัชพืชที่มันมี เก็บรักษาความชุ่มชื้นอย่างผมเนี่ย มันแบบถอนเพราะว่าคุณแม่เนี่ย เขาไม่อยากให้สวนรกเขาก็จะพยายามทำตรงนี้แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าวิธีการแก้ก็คือเราก็อาจจะ บอกคุณแม่ว่าว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะปล่อยให้วัชพืชเนี่ยมันขึ้นอยู่ช่วงที่แดดมันแรงๆขนาดนี้นะครับ อันที่สองที่เราจะแก้ไขได้ก็คือเราก็ใส่ปุ๋ยปกติเราใส่ปุ๋ยอยู่แล้วเราก็หา ลักษณะของปุ๋ยที่มันเป็นแบบ ฟางข้าวนะครับอย่างผมเนี่ยมีหญ้าแห้งที่มันเก็บมาจากการตากขี้วัว ผมก็จะเอา หญ้าแห้งเนี่ยครับมา ห่างจากโคนต้นเนี่ยประมาณสัก สองเมตรนะครับแล้วก็เราก็คลุมด้วยไอ้ตัว ปุ๋ยแบบนี้ครับปุ๋ยแบบนี้แล้วก็มันรดน้ำนะครับรักษาความชุ่มชื้นให้กับไอ้ตัวโคนกล้วยนะครับตัวโคนกล้วยของเรานะครับสองวิธีนะครับสำหรับการที่เราจะไอ้ตัวดูแลนะครับ เอาตัวดูแลไอ้ตัวของกล้วยในหน้าหน้านี้นะครับที่ว่า อากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นประจำแล้วเพราะมันจะส่งผลเสียหายทำให้ไอ้ตัว ไอ้ตัว กล้วยของเราครับมันมันเน่านะครับมันเน่านะครับมันเน่าเสียไปนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับเรากลับไปดูวิธีการแก้ไขนะครับทั้งสองวิธีนะครับก็คืออาจจะเป็นลักษณะของ การ วิดีโอในในคลิป สำหรับการแก้ไข การการแก้ไขไอตัวของ กล้วยนะครับให้ไม่ให้มันโดนไอ้ไอ้แดดมากนะครับไม่โดนรากโดนแดด โอเคครับกลับมาสรุปกันนะครับกลับมาสรุปกันนะครับกับไอ้ตัวของ กล้วยนะครับกล้วยในหน้านี้นะครับวิธีการแรกนะครับที่เราจะต้องป้องกันหรือว่าเราโดนไอ้ตัว ธรรมชาติรังแกนะครับธรรมชาติรังแกก็คือในเรื่องของ การ ห่อผลกล้วยนะครับการห่อผลกล้วยเนี่ยเราควรจะ ห่อห่อโดยใช้ภาชนะทึบแสงมากขึ้นนะครับสองนะครับสังเกตนะครับสังเกตผลสังเกตจากการที่เราห่อไปแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนภาชนะนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนภาชนะเนี่ยเราก็หมั่นสังเกตดูนะครับอย่าให้มันมีน้ำขังนะครับถ้ามันมีน้ำขังเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการต้มกล้วยเป็นโดยอัตโนมัติมันจะส่งผลทำให้กล้วยเราเนี่ยมัน มันร้อนนะครับแล้วมันเหมือนกับเราต้มต้มผลไม้นึ่งผลไม้ครับนึ่งผลไม้โดยใช้แสงแดด นะครับอย่างที่สามอ่าอย่างที่สามก็คือเราเราก็ทิ้งระยะของการทิ้งระยะของการห่อผลกล้วยจากปกติเราห่อผลกล้วยเนี่ยช่วง เราห่อผลกล้วยเนี่ยในช่วงของ หลังจากที่เราตัดปีกล้วยไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะทิ้งเอาไว้อีกสัก หนึ่งสัปดาห์นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับสังเกตดูว่าเฮ้ยอากาศมันไม่น่าจะร้อนอีกแล้วนะเราก็ห่อเลยเพราะว่าถ้าห่อช้าเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้อ่ามันมันจะไม่มีผลอะไรครับมันจะไม่ได้ คือ การห่อเนี่ย คือการสัตว์การ พวกแมลงศัตรูนะครับ พวก หนอน ผีเสื้อนะครับแมลงวันทองอะไรพวกนี้ครับที่มันจะมาเจาะแล้วทำให้ผลผลิตของเราอะครับมัน มันโดนหนอนรังแกนะครับอันนี้ก็คือจะกันได้อันที่สองก็คืออาจจะกันในเรื่องของ กันในเรื่องของไอตัวพวกนกหนูกระรอกอะครับ ถ้าเราไม่ได้ เราเผลอแป๊บเดียวกล้วยมันเกิด สุกไปนะครับมันเกิดสุกนะครับมันก็จะส่งผลทำให้ไอ้พวกนี้มันเข้ามาเจาะกินทำลายแล้วมันก็เสียหาย นะครับ อันที่สองประเด็นปัญหาที่สองก็คือ รากกล้วยนะครับโดนแสงแดดมันทำลายนะครับรากกล้วยนะครับปกติรากกล้วยเนี่ยมันจะหากินผิวดินนะครับมันจะหากินผิวดินพอมันหากินผิวดินปุ๊บเนี่ย ถ้าผิวดินเราเนี่ยไม่มีวัชพืชสำหรับ คลุมดินนะครับ ไม่มีวัชพืชสำหรับคลุมดินหรือมีปุ๋ยสำหรับคลุมดินปุ๊บเนี่ย รากมันก็จะโดน แสงแดดเข้าไปถึงอย่างง่ายนะครับเข้าไปถึงอย่างง่ายพอมันเข้าไปถึงอย่างง่ายปุ๊บมันก็ทำลายนะครับมันก็จะทำลายไอ้ตัวของ ไอ้ตัวของ รากกล้วยแล้วพอรากกล้วยมันไหม้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ส่งอาหารขึ้นไปข้างบน มันก็ไม่ส่งอาหารขึ้นไปข้างบนพอไม่ส่งอาหารขึ้นไปข้างบนปุ๊บเนี่ยกล้วยมันก็ค่อยแห้งแล้วก็เน่าตายไปโดยอัตโนมัติเราอุตส่าห์เลี้ยงเอาไว้เป็นปีนะครับว่าเราจะออกผลผลิตกำลังจะได้กินผลผลิตอยู่แล้วกลับต้องมาเจอปัญหาไอ้พวกนี้ที่เราคาดไม่ถึงนะครับที่เราคาดไม่ถึงก็มันก็จะทำส่งผลทำให้กล้วยของเราเนี่ยมันเสียหายไปนะครับมันเสียหายไปก็วันนี้ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สำหรับการ นะครับสำหรับการรับมือกับ อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศที่มันเปลี่ยนแปลง กลางวันร้อนจัดกลางคืนฝนตกนะครับนะครับแล้วกล้วยของเราเนี่ยกำลังที่จะงอกงามนะครับกำลังที่จะงอกงามให้ผลผลิตอยู่แล้วนะครับกับต้องมาเจอสิ่งที่เราคาดไม่ถึงแบบนี้นะครับกับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างนะครับวันนี้เราเอามาโชว์อันนี้นะทำให้ดูก็คือไอตัว ของผมเนี่ยไม่ได้มีกล้วยไอตัว เล็บมือนางอย่างเดียวนะครับกล้วยหอมเขียวใหญ่เราก็มีนะครับกล้วยตอนนี้กำลังจะ ทดลองปลูกไอตัวกล้วยไข่ดูนะครับทดลองปลูกตัวกล้วยไข่ดูก็ได้ผลโอเคนะครับอันนี้ก็หวีใหญ่อยู่พอสมควรนะครับสำหรับกล้วยไข่นะครับก็ฝากสาระดีๆไว้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับกับปัญหาที่เราจะเกิดจะเจอกันที่ต้องเจอนะครับกับเกษตรที่รุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยเจอปัญหาก็จะได้หาวิธีแนวทางในการป้องกันเอาไว้โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับสาระดีๆกับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างสวัสดีครับ